ให้รดนะคะก็สิเขียนจดหมายน้อยไว้ว่าอย่าเพิ่งรดน้ำนะคะ อีกจักสองสามมื้อสิรดเอานี่สวยเด้ค่ะเห็นบ่ค่ะสวยนะคะเอาอีหลีพุ่นน่ะ สาม สามต้นนี้จะเป็นพันธุ์เดียวกันแต่บ่รู้จักชื่อเด้อค่ะขอโทษหลายๆเพราะว่าบ่ได้สันทัดเรื่องอันแคคตัสจริงเด้อค่ะแคคตัสนี่จะชอบแดด ที่เรียนรู้มาเนาะค่ะมีเท่านี้ ช่วงที่เราเอาลงอันนี้นี่ ตามที่เรียนรู้มานะคะตามที่ได้เบิ่งไปเปิดเบิ่งก่อนที่จะมาปลูกเนี่ยเพิ่นจะยังไม่ให้ยังไม่ให้รดน้ำอยู่สองสามวัน เดี๋ยวพอเพิ่นอยู่ตัวแล้วเราค่อยรดน้ำด้วยไอ้ป๊อกกี้ฉีดจ๊ดๆเสร็จแล้วเสร็จทุกอันแล้ว นี่ค่ะอันนี้น้อยเหลือก็จะเอาใส่กระถางหน่อย มันจะมีกระถางเหลืออีกกระถางหนึ่งเขาก็จะอันได้นั่งปลูกอยู่อันบนโต๊ะบนเก้าอี้นั่งปลูกไปสังเกตไปเบิ่งไปชวนชมอีกอันหนึ่งเด้อค่ะต้นชวนชมก็เป็นต้นที่ ก็เป็นต้นไม้ เป็นน้อยๆโคโลเคเลแล้วค่ะอันนี้ คันถ้าเกินเจ็ดวันไปแล้วอันนี้รู้สึกจะเหี่ยว นะคะรู้สึกจะเหี่ยวลงหลาย ก็เลยรีบเอามาลงอีกกระถางหนึ่งคือลักษณะของแคคตัสนี่คือใส่กระถางน้อยก่อนแล้วมากระถางขนาดกลางพอใหญ่เต็มที่แล้วเต็มขนาดเต็มขนาดกลางนี่แล้วก็ค่อยเอามาใส่กระจดๆนี่ค่ะ กำลังน่ารัก มี อ่าถ้ารู้สึกบ่ค่อยสบายใจเสร็จแล้วเสร็จทุกอันแล้ว นี่ค่ะอันนี้น้อยเหลือก็จะเอาใส่กระถางน้อย มันจะมีกระถางเหลืออีกกระถางหนึ่งเขาก็จะเอาให้ อืมนั่งเฮ็ด มีความสุขบ่ได้คิดหยังเลยค่ะคิดแต่ว่าปลูกจั่งใดน้อเขาจั่งสิใหญ่นี่ค่ะได้อีกหนึ่งกระถาง ใส่นี่ค่ะเนี่ยสีขาวๆนะคะ รากจั่งซี้เราก็ตัดออกหมดแล้ว เราก็เอาใส่ดินที่เรานี่ดินนี่สั่งมาพิเศษเด้อค่ะนี่ บ่แม่นดินทั่วไป นี่ค่ะสามต้นนี้ก็เลยว่าเฮ้ยปลูกใส่กระถางนี่ล่ะมีถาดรองถาดรองยางบรรเทาเบาบางจิตใจเราให้มีความสุขนะคะทุกมื้อทุกเว็น เป็นคนคิดบวกมีพลังบวกนะคะต้นไม้นี่ สาม สามต้นนี้จะเป็นพันธุ์เดียวกัน แต่บ่รู้จักชื่อเด้อค่ะขอโทษหลายๆเพราะว่าบ่ได้สันทัดเรื่องอันแคคตัสจริงนี่เติบโตให้เราเห็นนี่เต็มกระถางนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย มีความสุขคือหยังที่ตีเป็นราคาบ่ได้เด้ค่ะ ความสุขนี่ตีเป็นราคาบ่ได้จะบอก สาม สามต้นนี้จะเป็นพันธุ์เดียวกันแต่บ่รู้จักชื่อเด้อค่ะขอโทษหลายๆเพราะว่าบ่ได้สันทัดเรื่องอันแคคตัสจริง สาม สามต้นนี้จะเป็นพันธุ์เดียวกันแต่บ่รู้จักชื่อเด้อค่ะขอโทษหลายๆเพราะว่าบ่ได้สันทัดเรื่องอันแคคตัสจริงชวนชมค่ะก็เลยเบิ่งแคคตัสก่อนเพราะแคคตัสเพิ่นเต็มกระถาง นี่ค่ะดี เดี๋ยวรูปทรงเลยค่ะคันใหญ่ขึ้นมันก็จะเต็มกระถาง วันนี้ก็อันน้อยๆก็จะเอาปลูกไอ้สีชมพูค่ะที่เป็นสีชมพูเครื่องเฮาก็มาเลี้ยงด้วยความใส่ใจเลี้ยงไป ดูแลเขาไปแล้วเขาจะใหญ่ <laughs> ได้เอาดินใส่กระถางก็ได้ปลูกกระถางนี่จะปลูก <laughs> ได้เอาดินใส่กระถางก็ได้ปลูกกระถางนี่จะปลูก จริงๆมันก็ได้หลายกระถางเลยค่ะ กระถางละต้นนะพูดถึงถ้าจะขยายอีหลีเนาะค่ะ กระถางละต้นกระถางละต้นไปแต่ว่าเราอยากได้เป็นจุ่มใหญ่ๆงามๆไหมค่ะก็จะปลูกต้นน้อยต้นใหญ่มีประโยชน์เบิดค่ะ ธรรมชาติจะช่วยอย่างดี เดี๋ยวรูปทรงเลยค่ะคันใหญ่ขึ้นมันก็จะเต็มกระถาง วันนี้ก็อันน้อยๆก็จะเอาปลูกไอ้สีชมพูค่ะที่เป็นสีชมพูเครื่องดี เดี๋ยวรูปทรงเลยค่ะคันใหญ่ขึ้นมันก็จะเต็มกระถาง วันนี้ก็อันน้อยๆก็จะเอาปลูกไอ้สีชมพูค่ะที่เป็นสีชมพูเครื่อง คลิปนี้ก็สิจบไปด้วยต้นไม้งามๆนี่แหละค่ะ ช่วงที่เราเอาลงอันนี้นี่ ตามที่เรียนรู้มานะคะ ตามที่ได้ไปเปิดเบิ่งก่อนที่จะมาปลูกเนี่ย เพิ่นจะยังไม่ให้ยังไม่ให้รดน้ำอยู่สองสามวัน เราก็มาเลี้ยงด้วยความใส่ใจเลี้ยงไป ดูแลเขาไปแล้วเขาจะใหญ่เพิ่นนะคะเหมือนจะ เหมือนจะเน่าเพราะว่ามันอวบน้ำเนาะ น้ำฝนตกแน่นเนาะค่ะ ก็ก็ได้คือกันค่ะก็บ่ได้มีปัญหาหยังก็ได้คือกัน เพียงแต่ว่าคันเราถูกวิธีแคคตัสเพิ่นก็จะบ่เน่า เพิ่นบ่ชอบน้ำปานใดบรรเทาเบาบางจิตใจเราให้มีความสุขนะคะ ทุกมื้อทุกเว็นเป็นคนคิดบวก มีพลังบวกนะคะต้นไม้นี่ มันได้นั่งปลูกอยู่อั่นบนโต๊ะบนเก้าอี้นั่งปลูกไป สังเกตไปเบิ่งไปชวนชมอีกอันหนึ่งเด้อค่ะ ต้นชวนชมก็เป็นต้นที่ ก็เป็นต้นไม้เรียบร้อยค่ะ รากเพิ่นก็จะบ่เน่าเลยเดะค่ะ รากเพิ่นก็จะแห้งไอ้ต้นที่ ตรงช่วงข้างล่างอีกกระถางหนึ่งคือลักษณะของแคคตัสนี่คือใส่กระถางน้อยก่อนแล้วมากระถางขนาดกลางพอใหญ่เต็มที่แล้วเต็มขนาดเต็มขนาดกลางนี่แล้วก็ค่อยเอามาใส่กระถางใหญ่จั่งซี้น่ะค่ะ มื้อนี้ก็นี่ค่ะสีชมพูนี่งามๆนี่ค่ะสามต้นนี้ก็เลยว่าเฮ้ยปลูกใส่กระถางนี่ล่ะมีถาดรองถาดรองอย่างเรียบร้อยค่ะ รากเพิ่นก็จะบ่เน่าเลยเดะค่ะ รากเพิ่นก็จะแห้งไอ้ต้นที่ ตรงช่วงข้างล่างของพอเราตากแดดไว้เราจะรู้เลยค่ะว่าเพิ่นพร้อมที่จะลงดินใหม่เพราะดินเก่ามันแน่น เพราะฉะนั้นเวลารดน้ำ เวลารดน้ำแคคตัส <laughs> ได้เอาดินใส่กระถางก็ได้ปลูกกระถางนี่จะปลูกสั่งซื้อในนี่ละนำเพื่อนในนี่ละค่ะ ใน เฟซบุ๊ก นี่ละ ถุงมาสั่งมาถุงหนึ่ง คิดว่าจะปลูกได้พอดีล่ะค่ะที่เอาวางไว้นี่ค่ะอีกกระถางหนึ่งคือลักษณะของแคคตัสนี่คือใส่กระถางน้อยก่อนแล้วมากระถางขนาดกลางพอใหญ่เต็มที่แล้วเต็มขนาดเต็มขนาดกลางนี่แล้วก็ค่อยเอามาใส่กันดี เดี๋ยวรูปทรงเลยค่ะคันใหญ่ขึ้นมันก็จะเต็มกระถาง วันนี้ก็อันน้อยๆก็จะเอาปลูกไอ้สีชมพูค่ะที่เป็นสีชมพูเครื่องถางใหญ่จังซี่นะคะ มื้อนี้ก็นี่ค่ะสีชมพูนี่งามๆเด้อค่ะแคคตัสนี่แต่ชอบแดด ที่เรียนรู้มาเนาะค่ะมีเท่านี้อีกกระถางหนึ่งคือลักษณะของแคคตัสนี่คือใส่กระถางน้อยก่อนแล้วมากระถางขนาดกลางพอใหญ่เต็มที่แล้วเต็มขนาดเต็มขนาดกลางนี่แล้วก็ค่อยเอามาใส่ นี่ค่ะสามต้นนี้ก็เลยว่าเฮ้ยปลูกใส่กระถางนี่ล่ะมีถาดรองถาดรองยางอีกกระถางหนึ่งคือลักษณะของแคคตัสนี่คือใส่กระถางน้อยก่อนแล้วมากระถางขนาดกลางพอใหญ่เต็มที่แล้วเต็มขนาดเต็มขนาดกลางนี่แล้วก็ค่อยเอามาใส่อันนี้มาวางไว้ในในห่มไว้ซะก่อน แล้วก็จะเขียนจดหมายหน่อยว่าห้ามหดน้ำไว้ ย่านมีคนมาหดให้หวังดีแต่ว่าเฮาเนี่ยบ่ชอบบ่อยาก คลิปนี้ก็สิจบไปด้วยต้นไม้งามๆนี่แหละค่ะ อันนี้สีชมพูเฮาก็มาเปลี่ยนจากกระถางน้อยๆมาเป็นกระถางขนาดกลาง ทำแล้วก็มีความสุขเด้อค่ะ คน แบ่งใส่แบ่งปลูก มีความสุขค่ะโอ้จักสิบ่วางใดมันมีความสุขอีหลี ลองเบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆ ผู้ใดบ่ค่อยอั่นเสร็จแล้วเสร็จทุกอันแล้ว นี่ค่ะอันนี้น้อยเหลือก็จะเอาใส่กระถางหน่อย มันจะมีกระถางเหลืออีกกระถางหนึ่งเขาก็จะ เป็นน้อยๆโคโลเคเลแล้วค่ะอันนี้ คันถ้าเกินเจ็ดวันไปแล้วอันนี้รู้สึกจะเหี่ยว นะคะรู้สึกจะเหี่ยวลงหลาย ก็เลยรีบเอามาลงที่นาเลี้ยงนานาปลูกแล้วก็เฮ็ดให้เรามีความสุขค่ะต้นชวนชม อยู่หน้านี่ก็หลายค่ะต้นชวนชมหลายอีหลี ท่านได้มีเวลาเบิ่งหนึ่งสีเขียวเครื่องหนึ่งจักซื้อหยัง <laughs> แต่ว่างามงาม ถ้าเลี้ยงใหญ่ขึ้นปุ๊บเพิ่นก็จะงามสิค่ะก็เลยว่าเอาตอนนี้เอาใส่กระถาง ขยายใส่อีกให้ อืมนั่งเฮ็ด มีความสุขบ่ได้คิดหยังเลยค่ะคิดแต่ว่าปลูกจั่งใดน้อเขาจั่งสิใหญ่นี่ค่ะได้อีกหนึ่งกระถาง พอเราตากแดดไว้เราจะรู้เลยค่ะว่าเพิ่นพร้อมที่จะลงดินใหม่เพราะดินเก่ามันแน่น เพราะฉะนั้นเวลารดน้ำ เวลารดน้ำแคคตัสชวนชมค่ะก็เลยเบิ่งแคคตัสก่อนเพราะแคคตัสเพิ่นเต็มกระถาง นี่ค่ะพอเราตากแดดไว้เราจะรู้เลยค่ะว่าเพิ่นพร้อมที่จะลงดินใหม่เพราะดินเก่ามันแน่น เพราะฉะนั้นเวลารดน้ำ เวลารดน้ำแคคตัสคนชอบธรรมชาติคนชอบต้นไม้นี่เวลาได้เฮ็ดหยังก็สิมีความสุขสังเกตว่าสังเกตเจ้าของนี่ล่ะค่ะบ่ได้สังเกตผู้อื่น นั่งเฮ็ดไปมีความสุขไป ป๊าดสวยๆค่ะพอจัดใส่กระถางแล้ว มีความสุขคักอีหลีค่ะ มาเด้อค่ะมาฮักต้นไม้นำกัน มาปลูกต้นไม้นำกัน นี่ค่ะสามต้นนี้ก็เลยว่าเฮ้ยปลูกใส่กระถางนี่ล่ะมีถาดรองถาดรองยางแรงบันดาลใจเลยว่าอุ้ยต้นไม้ต้นนี้มันเหมาะกับฉันตัวนี้มันเหมาะกับเฮาตัวนี้อุ้ยต้องซื้อไปแล้วต้องซื้อไปแล้วบ่ได้มีราคาแพงค่ะซื้อต้นนี้น้อยมาสักก่อนแน่นเนาะค่ะก็ก็ได้คือกันค่ะก็บ่ได้มีปัญหาหยังก็ได้คือกันเพียงแต่ว่าคันเฮาถูกวิธีแคคตัสเพิ่นก็จะบ่เน่าเพิ่นบ่ชอบน้ำปานใดคลิปนี้ก็สิจบไปด้วยต้นไม้งามๆนี่ล่ะค่ะเป็นน้อยๆโคโลเคเลแล้วค่ะอันนี้คันถ้าเกินเจ็ดวันไปแล้วอันนี้รู้สึกจะเหี่ยวนะคะรู้สึกจะเหี่ยวลงหลายก็เลยรีบเอามาลงจังเนาะค่ะแค่ปลูกแบบมีความสุขกับปลูกค่ะชอบเพิ่นที่แบบบ่ต้องดูแลหลายแหมค่ะบ่ต้องดู